เยอะนะทำรูปใบโพธิ์ดิ ทำรอดรูปใบโพธิ์ แจ่ม พอแล้ว
สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคน เมื่อนี้ มาพบมาพอกับสองวันนานา เมื่อนี้ลุงวันที่พามาเที่ยววัดชะอำคีรี วัดชะอำคีรีอยู่อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เราสิพาทุกคน มาชมวัดมาเที่ยววัดเบิง
เออเฮียวันพามาปวดขาอีกแล้ว
เป็นพญานาค
ไปทาง
หอยทาก
ข้าก็ไปปวดขาอีกแล้วโอ้
บันไดขึ้นมาจะขั้นก็
ลอยอะไรวะ114 ขั้น
114 ขั้น มาเบิ่งบรรยากาศวัด
หูนำหูนำ
ของไงอยู่พูนถึงหาไป ไกลนำเที่ยว
ระวังลื่นเนอะ ยังลื่นเลยเดี๋ยวนี้
ฝนก็ตกดีเนาะ
ตกคู่มือเพชรบุรี ไปลูกไป เออ โอ้คนบ่เคยออกกำลังกายเที่ยเนาะ
เอ้ย เอ้ย
กรุณาถอดรองเท้า เออผมมีฝีมือหรอก เปิดประตูไปนี่ โอ้ ผมมันนะ
ใช้เองกับเปลี่ยน
เอาเปิดเข้ามาโอ้โห
นี่นอน
แน่นอนนะ
มาแสนด้วย ท่านก็ลงจีนเปิดประตู
บ่ท่าน
สำหรับถ้ำหม้องนี้เขาจะเรียกกันว่าถ้ำโบสถ์ ถ้ำแห่งนี้มีอายุบ่ต่ำกว่า500ปี ซึ่งชาวบ้านเพชรบุรีได้มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำนี้เป็นอันมาก สำหรับพระพุทธรูปอยู่ในถ้ำนี้มีปางมารวิชัย พระพุทธไสยาสน์
ไปได้อยู่แม่นบ่
หรือว่าพระนอน
ไปได้ด้วย
ระวังมือระวังมือ
เอ้า นั่นลูกโพ่อยู่ทางไหนวะ ไงลูก เปิดประตูเองเป็นด้วยโอ้โหลายกาด
ท้าทายเอาดิเจ้าเข้าไปก่อนท้าทายเอาก่อนเปิดประตูออกไป
จะปิดประตูไว้ก่อนไง มันขึ้นมาบ่อยไงจะเอาไว้ก็ได้เหรอ มันขึ้นมาบ่อยมันก็เลยทำนาน มันลอยให้ออกไปก่อนเลย
มาครับ
เออทางนั้นล็อกแหมหลายกาดกี่เลยมึง
เออ หมาแสนรู้
เปิดประตูได้ด้วย
หมาแสนรู้แน่นอนจริงๆ
อู้ <laughs> หิวกินขาเฉยแค่นี้ โอ้ยตายตายรู้ดิไปย่างเขา อู้ก็ดึงเขาได้ดินี่ ตายตาย
นี่ทำไม่พูด
หลังจากหั้นเราก็สิไปลอดถ้ำใบโพธิ์ที่มีหนึ่งเดียวในประเทศไทย
ทำไม่พูด
เนี่ยนะทำรูปใบโพธิ์ดิ ทำรอดรูปใบโพธิ์ แจ่ม เนี่ยนะทำรูปใบโพธิ์ดิ ทำรอดรูปใบโพธิ์ แจ่ม คืออยู่ว่าบางไก่ เห็นบ่ออกว่าวะ ลงไหน โอ้ย ตะคริวกิน
อันนี้เป็นภูเขาหินปูนเนาะนี่เนาะหินปูนนี่นะ แต่คิวสิกินดี
ขาขึ้นมันนั่นขาลงมัน คิวกินขาเลย ไปย่างลงก่อนครับ ตะคริวกินขาแล้วโอ้ยบ่ค่อยได้ออกกำลังกาย อ๋อแล่นเร็วเว้ย อ๋อนี่
เขามาทำเจดีย์พระธาตุ เจดีย์พระธาตุ อ้าว
ไก่ถุงละ10 บาท อันนี้ ของไม้
เออ
มาเนี่ยมาเนี่ย
เอามา ตอนนี้เรามาอยู่ที่ พระอุโบสถ ขนาด อันนี้เป็นกำแพงพระอุโบสถ ขนาดกำแพงยังมีความสวยงามขนาด ถือว่าแตกต่าง จากพระอุโบสถ ที่เคยเห็นมา มีความแตกต่าง ขนาดเป็นกำแพงพระอุโบสถเด่น มีความสวยงามขนาด